ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thai Bites ช่องของคุณสำหรับการทำอาหารไทยแท้ๆที่ง่ายและเข้าถึงได้สำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่รักอาหารไทยอยู่แล้ว หรือเพิ่งเริ่มต้นเรียนรู้การทำอาหาร Thai Bites จะพาคุณไปรู้จักกับรสชาติแบบไทยแท้ผ่านสูตรอาหารที่ทำตามได้ง่าย เทคนิคดั้งเดิมและเรื่องราวทางวัฒนธรรมเบื้องหลังในแต่ละจาน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเมนู กระเจี๊ยบผัดสไตล์ไทย ซึ่งเป็นเมนูที่เรียบง่ายแต่อร่อยล้ำและดีต่อสุขภาพ กระเจี๊ยบหรือที่เรียกในภาษาไทยว่ากระเจี๊ยบเขียวอาจไม่ใช่วัตถุดิบหลักในอาหารไทยแบบดั้งเดิม แต่ในภาคใต้ของไทยกระเจี๊ยบกลับเป็นที่นิยมมากขึ้น ด้วยรสสัมผัสที่กรอบนอกนุ่มในและเนื้อที่มีลักษณะลื่นนิดๆเมื่อสุกทำให้กระเจี๊ยบมีบทบาทพิเศษในเมนูผัดและแกงต่างๆของไทย เมื่อผัดกระเจี๊ยบกับกระเทียมและพริกจนน้ำมันเคลือบตัวกระเจี๊ยบจะเกิดความเงาสวยงาม พร้อมกลิ่นหอมของเครื่องปรุงแบบไทยที่เตะจมูกตั้งแต่แรก การผสมผสานรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทย เค็มหวานเผ็ดและอูมามิ ถูกสะท้อนออกมาได้อย่างลงตัวในจานนี้ ความเผ็ดจากพริกความหอมของกระเทียมและความกลมกล่อมจากซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวและน้ำปลาทำให้รสชาติออกมาลงตัวพอดี ในด้านเนื้อสัมผัสกระเจี๊ยบที่ผัดจนพอดีจะยังคงความกรอบแต่ไม่เหนียว ส่วนเนื้อด้านในจะนุ่มและฉ่ำกระเทียมที่ผัดกรอบเพิ่มมิติของรสสัมผัส ส่วนพริกช่วยเพิ่มความร้อนและกลิ่นหอมแบบควันนิดๆเหมาะอย่างยิ่งสำหรับกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆเป็นกับข้าวหรือจะเป็นจานหลักในมื้อเร่งด่วนก็ได้เช่นกัน ในด้านคุณค่าทางโภชนาการกระเจี๊ยบเป็นแหล่งของวิตามิน เอ และ ซี รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระและไฟเบอร์สูง ซึ่งดีต่อระบบย่อยอาหารการผัดกระเจี๊ยบแบบไทยที่ใช้ไฟแรงในเวลาสั้นๆยังช่วยคงคุณค่าสารอาหารไว้ได้ดี การใส่กระเทียมสดซึ่งมีคุณสมบัติช่วยบำรุงหัวใจและมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย ก็ยิ่งทำให้จานนี้มีประโยชน์ยิ่งขึ้น เมื่อเทียบกับเมนูผักไทยอื่นๆ อย่างผัดผักบุ้งไฟแดงหรือแกงเขียวหวานมะเขือกระเจี๊ยบผัดสไตล์ไทยอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นในเมนูร้านอาหาร แต่ด้วยความง่ายในการทำและประโยชน์ต่อร่างกายทำให้จานนี้เหมาะสำหรับทำกินเองที่บ้าน และยังสามารถปรับให้เป็นเมนูมังสวิรัติหรือวีแกนได้ง่ายๆเพียงแค่ไม่ใส่น้ำปลาและใช้ซอสเห็ดแทน จุดเด่นอีกอย่างของเมนูนี้คือสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบ เช่นเพิ่มกุ้งเต้าหู้หรือผักอื่นๆลงไปทำให้กลายเป็นจานหลักที่หลากหลายและอิ่มอร่อยในตัวเอง เหมาะกับวันยุ่งๆที่อยากได้อาหารอร่อยและทำง่ายในเวลาไม่นาน หากคุณกำลังมองหาจุดเริ่มต้นในการทำอาหารไทย กระเจี๊ยบผัดสไตล์ไทยคือเมนูที่เหมาะมาก เพราะใช้วัตถุดิบง่ายๆหาซื้อได้ทั่วไปและไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษแค่มีกระทะกับเครื่องปรุงไม่กี่อย่างคุณก็สามารถสร้างสรรค์รสชาติแบบไทยแท้ได้ที่บ้าน ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจแสดงความคิดเห็นและที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง Thai Bites ของเราเพื่อไม่พลาดสูตรอาหารไทยแสนอร่อย และเรื่องราวจากครัวไทยที่เราจะมาแบ่งปันกับคุณในทุกๆสัปดาห์แล้ว เจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ